ที่สามยืนด้านหลังแท่น รับ ขอขอบคุณท่านนายกและท่านดร ทวีโชค รองชนะเลิศ และ ทีมชนะ ขอกราบเรียนเชิญครับ กองควบคุมสิ่งอุปกรณ์ควบคุมสรรพาวุธทหารบกรับถ้วยจำลองครับ พนักงานจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญ
ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทีมกองทัพบกนะครับที่ได้ ชนะเลิศประชาชนกในปีนี้นะครับได้รับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับไปครองนะครับก็ ในปีนี้เนี่ย การแข่งขันถ้วยกอก็เป็น ไปได้ด้วยดีนะครับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งแปดทีมก็เล่นกันอย่างสนุกสูสีนะครับแล้วก็ยังมีทีมชาติฮ่องกงมาร่วมแข่งขันกับเราด้วยนะครับก็เท่ากับยกระดับนะครับการแข่งขันถ้วยกอก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งแปดทีม ที่ส่งทีมเข้ามาร่วมการแข่งขันให้ความร่วมมือกับสมาคมขอบคุณทางกรมพละนะครับที่ได้ให้ความกรุณาให้การอนุเคราะห์ใช้สถานที่อาคารนิมิบุตรแห่งนี้นะครับเป็นสถาน ที่สำหรับจัดการแข่งขันนะครับขอบคุณท่านผู้สนับสนุนโดยเฉพาะซีเล็คทูน่านะครับที่ได้ให้การสนับสนุนเรามาด้วยดีโดยตลอดขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่ง สำหรับการแข่งขันชิงเลิศระดับประเทศในครั้งนี้นะครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตาม เชียร์ชมทั้งในสนามและก็ติดตามผ่านการถ่ายทอดสดทาง TVA Channel เรานะครับ ก็สำหรับถ้วยกอประชาชนหญิงนะครับ ปีนี้เราก็จะจัดนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็เป็นเจ้าภาพจัดมาหลายปีแล้วนะครับ ในปีนี้เนี่ยก็จะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด แปด ทีมด้วยกันนะครับ ทั้งในส่วนของประเทศไทยเราก็ เจ็ด ทีมจาก เจ็ด สโมสร ในขณะที่เราก็มีทีมจากเวียดนามนะครับมาร่วมการแข่งขันด้วย หนึ่ง ทีม ก็คิดว่าปีนี้จะสนุกครับนะครับ มีทีมที่มาร่วมการแข่งขันเนี่ยก็ฝีมือก็ไล่เลี่ยกัน ก็คิดว่าจะสนุกนะครับ ก็ติดตามชมให้กำลังใจกันนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวศรีสะเกษและก็จังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งติดตามชมการถ่ายทอดสดทาง TVA Channel ของเรานะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าการแข่งขันปีนี้จะสนุกตื่นเต้นและก็เร้าใจนะครับ แน่นอนครับ